ก่อนที่จะมีการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ครับ ก็มีการแข่งขันมวย ถ้าเกิดเป็นมวยทีวีถ่ายทอดสดก็มีทุกเสาร์อาทิตย์ แล้วก็วันจันทร์อังคารรวมไปถึงวันศุกร์ด้วยนะครับ มีรายการตลอด คือตลอด เจ็ด วันจะมีรายการมวยชกแข่งขันตลอดเวลาเลยครับ พอมีการแพร่ระบาดของการติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ ซึ่งวงการมวยเองทุกคนก็ออกมาเปิดหน้ายอมรับนะครับ แล้วก็มาเปิดเผยตัวเพื่อให้คนอื่นเนี่ยไประมัดระวังป้องกันตัว เพราะว่ามันเป็นโรคระบาด เราก็ได้ออกมาพูดผลกระทบก็มีมากมายครับ คือถ้าเกิดเป็นคนในวงการมวยบางทีข้าวเขายังไม่ขายให้เลย
ก็คือถือว่าในส่วนของโควิดอะค่ะ ในส่วนของวงการมวยอะค่ะ ก็ได้รับผลกระทบไปทุกหน่วยเลยค่ะ ทั้งทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง โดยเฉพาะทั้งตัวนักมวยเอง ซึ่งประกอบอาชีพอันเดียว หัวหน้าคณะ ซึ่งมีค่ายมวยอย่างเดียว ในส่วนของผู้จัดการแข่งขัน ถ้าเราประกอบอาชีพจัดการแข่งขันอย่างเดียวเนี่ย เราก็สาหัส ก็เรียกว่าหยุดไปเลยในช่วงนั้นค่ะ
ผมมองว่าเป็นเรื่องที่ดีอย่างยิ่งในการที่จะกระตุ้นนะครับความคึกคักนะครับในการรับชมในการเผยแพร่ศิลปะมวยไทยให้มากยิ่งขึ้นทำให้คนวงการหมัดมวยรวมไปถึงคนนอกวงการเนี่ย ตื่นตัวนะครับกับเรื่องของการกลับมาของมวยไทยเต็มรูปแบบ ซึ่งถือว่าเป็นการช่วยเหลือน้องๆนะครับเป็นการช่วยเหลือทุกๆคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในวงการมวยให้กลับมามีชีวิตชีวาแล้วก็กลับมาทำมาหากินกันได้อีกครั้งหนึ่งครับ
คือว่ามันเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ เป็นเริ่มเป็นการเริ่มต้นหลังจากที่เราเราประสบปัญหาหนักมาที่กระเทือนที่เขามองกันว่าเราเป็น super spreader จากวงการมวย เพราะฉะนั้นเนี่ยการเรียกขวัญและกำลังใจสำหรับนักมวยหัวหน้าคณะสำหรับผู้จัดคนอื่นๆ แล้วก็สำหรับตัวแฟนมวยเนี่ยกลับมาเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ ดังนั้นรายการนี้ก็ถือว่าเป็นรายการที่ยิ่งใหญ่ เป็นการรวมตัวของยอดมวยเมืองไทยในหลายๆศึก ซึ่งมันก็สะท้อนให้สังคมภายนอกมองเห็นว่า เออ ก็ยังมีความสามัคคีอยู่นะ ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี แล้วก็เป็นรายการที่ดีที่หาดูยาก เพราะว่ามันเป็นรายการที่รวมหลายๆศึกมารวมด้วยกัน แล้วก็ภายใต้การจัดของการกีฬาแห่งประเทศไทยค่ะ ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีหลังจากสถานการณ์โควิดค่ะ ก็สำหรับรายการวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนนี้นะคะ รายการ SAT Hero Series Muaythai นะคะ ถือว่าเป็นรายการที่ยิ่งใหญ่ค่ะ แล้วก็จะมีความคึกคักในงาน มีในส่วนของนิทรรศการนะคะ แล้วก็ในส่วนของการออกร้านต่างๆ มากมายที่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์มวยไทยด้วยนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านเข้ามาร่วมงานนี้กัน แล้วก็มารับชมยอดมวยไทยในครั้งนี้กันมากๆค่ะ